ทักทายยามมื้อเช้าสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ มื้อนี้ก็วันอังคารที่ 13 นะครับเนาะ มาทักทายพี่น้องตอนเช้าๆ ล่ะครับ พอดีก็อยู่กระชังปลาบ่อดินครับ ถึงเวลานะครับเนาะ เปลี่ยนน้ำครับพี่น้อง นี่แหละครับ วิธีการเปลี่ยนน้ำของผม ก็เปิดท่อเลยครับ เปิดท่อแล้วก็ไหลลงสาแล้วครับ เปลี่ยนน้ำนะครับเนาะ เพราะว่าน้ำมันก็รู้สึก มันก็ทันน่ะ น้ำเหมือนมันก็ทันน่ะส่งกลิ่นหยังดอกครับ แต่ว่าก็อยากเปลี่ยนนะครับเนาะ เพราะว่าผมจะเปลี่ยน 5 มื้อต่อครั้งครับ น้ำก็เป็นขาวๆ ดีๆ อยู่ครับ เพราะว่าเลี้ยงอยู่บ่อดินเนาะครับเนาะ น้ำก็เลยขาวดีอยู่ครับ แต่ถึงเวลาเปลี่ยนก็เปลี่ยนแล้วครับ เปลี่ยนก็แบบง่ายๆ เลยครับ เปิดลงสาเลยครับ เปิดบ่อนท่อพัสลอนนะครับเนาะ ลงสา บรรยากาศยามเช้าๆ ครับ ถึงเวลาก็อยู่จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย เลี้ยง ให้อาหารก็เพิ่งแล้วล่ะครับ ให้อาหารกบ อาหารปลา อาหารไก่เพิ่งแล้ว แล้วก็มาเปลี่ยนน้ำบ่อดินเนาะครับเนาะ เน้นความสะอาดล่ะครับพี่น้อง ในการเลี้ยงปลานะครับ ที่สำคัญของการเลี้ยงปลา เพื่อจะให้ปลาน่าอยู่น่ากินนะครับเนาะ เราก็เน้นความสะอาดสถานที่นำล่ะพี่น้อง สถานที่สะอาดต้องเน้นความสะอาดนะครับเนาะ มันจะได้ยามพี่น้องเข้ามาหา เข้ามาอุดหนุนเฮาเนี่ย เห็นสถานที่ เห็นบ่อนเลี้ยงสะอาดสะอ้านจั่งซี้ มันก็ชวนให้กินเด้ครับพี่น้อง ก็เปลี่ยนน้ำครับ พอนี่ก็นี่แหละครับ ก็สูบน้ำจากท่อขึ้นคือกันครับ ใส่ท่อพัสลอนนะครับเนาะ ดึงกันมาแล้วครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็เปลี่ยนออกอยู่ครับ บรรยากาศยามเช้าๆ อยู่กลางทุ่งนาของจังหวัดร้อยเอ็ดล่ะครับ เมื่อวานก็ทำหาดสอรอบบริเวณเถียงนาล่ะครับ ทำความสะอาดนะครับเนาะ วิธีการเลี้ยงปลาเลี้ยง หลักสำคัญแหละครับพี่น้องเอ้ย ของการเลี้ยงปลาเลี้ยงแนวอยู่แนวกินนะครับเนาะ ปลานิลน้อย ตั้งตัวใหญ่แหละครับ ที่ยุบยับยุบยับอยู่พุ้นบ่แม่นอีหยังนะครับเด้อ มีแต่ปลานิลนี่ครับพุ้น ปลานิลหลายหลายครับ ตั้งตัวใหญ่ เมื่อวานก็ทำความสะอาดนะครับเนาะ ก็ตัดต้นไม้ออกแล้วครับ เฮ็ดให้มันโล่งๆ นะครับเนาะ ทำความสะอาดรอบบริเวณขอบสานำนะครับ เน้นความสะอาดนะครับเนาะ ของผมนี่ ผมจะเน้นความสะอาดเลยครับ การเลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ เลี้ยงกบเนาะครับเนาะ ไก่นี่ก็ทำความสะอาดอาทิตย์ละครั้งคือกันล่ะครับ พี่น้องเอ้ย ผมก็กวาดเนาะครับเนาะ กวาดใหม่ๆ เก็บใส่กระสอบแล้วนั่นแหละครับ เพราะว่าใบบักม่วงมันโลนเนาะครับเนาะ เฮาก็ทำความสะอาดนำล่ะครับ เฮ็ดแนวใดเฮ็ดให้มันน่าอยู่ เฮ็ดแนวใดยามลูกค้ายามพี่น้องเข้ามาเล่นนำเนาะครับเนาะ มานี่ มองเห็นบ่อนเฮาที่เฮาเลี้ยงมันสะอาดสะอ้านจั่งซี้ มันก็ชวนให้ปลาเฮาน่าอยู่น่ากินขึ้นนะครับเนาะ พี่น้องเพิ่นก็ปากต่อๆ กันล่ะครับ เพิ่นก็เข้ามานี่เพิ่นก็ปากต่อๆ ว่า เออ ปลาเจ้านั่น กบเจ้านั่น สะอาดสะอ้านดีดี สถานที่ก็สะอาดสะอ้าน ก็อาศัยพี่น้องล่ะครับ ผู้เพิ่นมาอุดหนุนปลาเฮา ประชาสัมพันธ์ให้นำนะครับเนาะ ปากต่อปากเว้ากันล่ะครับ พี่น้อง ที่บ่อนอยู่มันบ่แม่นหยังนะครับเด้อ ปลาบึกครับ ยามมื้อเช้านี่ปลาบึกจะบ่อน ผมก็เลี้ยงปลาลงปล่อยลงนี่ก็ 20 โตนะครับเนาะ ก็ช่วงสงกรานต์นั่นก็จับขึ้นมากับราวๆ 11 กิโลล่ะครับ เลี้ยงไว้เนาะครับเนาะ เพราะว่าผมก็ถามผู้เพิ่นเพาะพันธุ์ล่ะเพิ่นครับ บ่อนกันอีกแล้วครับ ปลาบึกนะครับเนาะ ซูมให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ปลาบึกครับ ผมก็ถามเพิ่นเนาะครับเนาะ เพิ่นก็บอกว่าปลาบึกนี่ เขาบ่กินปลาน้อยๆ ดอกครับ เพิ่นครับ บ่อนกันอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย เขาบ่กินปลา เขากินพวกแพลงก์ตอน พวกสาหร่าย พวกหยังอยู่นำน้ำ เขาเขียวแล้วปะนะ เออ ก็ไคแน่ล่ะครับ ผมจึงเอามาเลี้ยงครับพี่น้อง เพราะว่าเขาบ่กินปลาน้อย กินสัตว์คือกันเนาะครับเนาะ มันก็เลยทำให้ผมเอามาเลี้ยงเนี่ยแหละครับ เพราะว่าก่อนสิเลี้ยงผมก็ถามผู้เพิ่นเพาะพันธุ์เนาะครับเนาะ เพิ่นก็บอกแนะนำวิธีการเลี้ยง ว่า เออ ปลาบึกนี่มันมาหากินปลาน้อย มันบ่กินหยังเด้อ มันก็กินพวกวัชพืชไปนะครับ นี่แหละครับ ผมเลยเอามาเลี้ยงแหละครับ 20 โตครับพี่น้อง แต่ว่าก็จับขึ้นมาแล้วก็แปดโตนะครับเนาะ บรรยากาศยามเช้าๆ ครับ ถึงเวลาก็เปลี่ยนน้ำแล้วครับ เน้นความสะอาดแหละครับ หลักสำคัญของการเลี้ยงปลา โอ้ พี่น้องเอ้ย ตัวนี้แม่ตัวใหญ่แท้ครับ บ่อนแฮงๆ ครับ เลี้ยงแล้วก็เพลินดีนะครับเนาะ มื้อนี้ว่าสายๆ ว่าจะไปซื้อด่างมาอยู่แหละครับ เพราะว่าผมอยากมาใส่ปลานิลไหมครับเนาะ ผมจะเอาด่างที่ตาใหญ่ๆ แหละครับพี่น้อง เพราะว่าปลานิลน้อยนี่หลายครับเนาะ ผมบ่อยากใส่ด่างน้อยๆ ถ้ามันติดปลาน้อยมันก็แกะลำบากนะครับเนาะ เพราะว่าผมก็อยาก ผมไปยืนเบิ่งอยู่ฝั่งทางต้นมะกอกทางพุ้นล่ะครับ ปลานิลมีแต่แม่ใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย ก็ความคิดของตัวเองนะครับเนาะ ว่าสิไปซื้อด่างแหละครับ โอ้ บ่อนนี่ ยามมื้อเช้านี่บ่อนดีดีครับ ขึ้นกับบ่อนนี่แหละครับ ปลาบึกครับ ว่าเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกอยู่ครับ <laughs> ตกประมาณ 8-9 เม็ดนี่แหละพี่น้องเอ้ย ผมก็ลุ้นอยู่ว่าอยากให้ฝนตกนะครับเนาะ ก็บ่ตกครับพี่น้อง มาทักทายพี่น้องยามเช้าๆ ล่ะครับ ถึงเวลาครบรอบในการเปลี่ยนน้ำอยู่บ่อดินล่ะครับ บรรยากาศรอบเถียงนาก็เป็นแบบนี้แหละครับพี่น้อง อยู่ท่งอยู่ท่าเนาะครับเนาะ เดี๋ยวต้นในอยู่ในกินแหละครับพี่น้อง ไอ้ปลูกไว้ ต้นบักมี่ ต้นนั้นยังครับ ต้นดอกแคป่าเลยครับ บรรยากาศยามเช้าๆ มาทักทายพี่น้องครับ ถึงเวลาก็มาถ่ายเทน้ำแล้วครับ เปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนก็สะดวกสบายอยู่ครับ เฮาก็เปิดนั่นแหละก็ อันนี้เฮาก็สูบขึ้นมาใส่ ไปเนี่ยนะครับ น้ำมันหลายเนาะครับเนาะ มันก็บ่สามารถ มันบ่พอสิเฮ็ดให้น้ำอยู่ในสาเฮาเสียล่ะครับ เพราะว่าน้ำมันหลายนะครับเนาะ มาทักทายพี่น้องช่วงเช้าๆ ครับ มาเปลี่ยนน้ำจากกระชังบ่อดินเนาะครับเนาะ ที่สำคัญก็เน้นความสะอาดล่ะครับผม มาทักทายพี่น้องยามเช้าๆ สู่ผู้สู่คน ขอให้พี่น้องทุกท่านมีแต่ความสุขนะครับ สมหวังสู่ผู้สู่คนนะครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ สำหรับการกดเข้ามาติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ทักทายพี่น้องยามเช้าๆ ครับ